สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการเข้าใช้งานเว็บไซต์ DPO Procurement ของอสคนะคะ อันดับแรกนะคะ ทุกท่านมาที่เพจ dPortal ก่อนนะคะ ใส่ user และ password นะคะ พอเข้ามาในเพจ dPortal นะคะ หน้าแรกนะคะ มาที่เชื่อมโยงระบบนะคะ พอเชื่อมโยงระบบนะคะ เราก็จะเจอ DPO Procurement หรืองานจัดซื้อจัดจ้างนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ค่ะ พอคลิกมานะคะ ท่านจะเจอหน้าแรกของ เว็บไซต์ DPO Procurement นะคะค่ะขออนุญาตแนะนำนะคะบรรทัดแรกนะคะก็จะเป็นที่อยู่ของอสคนะคะเบอร์โทรหรือเบอร์ติดต่อของหน่วยงานนะคะอีเมล address นะคะแล้วก็ มาแนะนำที่แบบฟอร์มนะคะ ตัวเมนูแรกนะคะเมนูแบบฟอร์มนะคะแบบฟอร์มเราจะเอาแบบฟอร์มการจัดซื้อจัดจ้างตามคู่มือจัดซื้อจัดจ้างของอสคที่ได้รับความเห็นชอบจากผู้มีอำนาจแล้วนะคะมานะคะโดยแยกแต่ละวิธีเช่นการจัดซื้อจัดจ้างที่ไม่ใช่งานก่อสร้างนะคะวิธีเฉพาะเจาะจงก็จะมาแยกกรณีวงเงินต่ำกว่าแสนวงเงินตั้งแต่100,000 บาทขึ้นไปนะคะวิธีคัดเลือกวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์วิธีตกลงราคากรณีเดินตามข้อบังคับอสคนะคะวิธีพิเศษวิธีสอบราคานะคะหรือจะเป็นเกี่ยวกับงานก่อสร้างนะคะ งานจ้างที่ปรึกษานะคะจะลองเข้าสักแบบฟอร์มให้ดูนะคะ ตัวอย่างสักแบบฟอร์มนะคะพอเข้ามานะคะก็จะมีตัวดาวน์โหลดที่เป็นไฟล์ Word นะคะทุกท่านสามารถดาวน์โหลด ไฟล์เข้ามานะคะก็จะเห็นแบบฟอร์มนะคะตัวหนังสือสีแดงคือการอธิบายนะคะของแต่ละวิธีที่เราจะกรอกในข้อมูลแบบฟอร์มนะคะเป็นการอธิบายนะคะว่าจะต้องกรอกแบบไหนอะไรยังไงนะคะ หรือนะคะทุกท่านก็จะเห็นตัวที่เป็นไฟล์ที่ PDF ด้วยนะคะก็อันนี้คือตัวอย่างแบบฟอร์มนะคะตามเมนูแรกนะคะมาเมนูถัดไปค่ะเมนูจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐหรือระบบ EGP นะคะเราเอาระบบ EGP มาเชื่อมโยงในเว็บไซต์นี้ด้วยนะคะ ถ้าท่านที่จะเข้าใช้งานในระบบ EGP ก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะคะโดยใช้ user หรือ password นะคะกรอกเข้าไปก็สามารถใช้งานระบบ EGP ได้นะคะเมนูถัดไปค่ะเมนูรูปแบบสัญญานะคะเราเอารูปแบบสัญญาของกรมบัญชีกลางทั้ง15รูปแบบนะคะเข้ามาไว้ให้ที่นี่นะคะรวมไปถึงรูปแบบสัญญาที่ได้รับความเห็นชอบจากสำนักงานอัยการสูงสุดด้วยนะคะก็จะมีของรูปแบบสัญญาของแต่รูปและรูปแบบนะคะให้สามารถดาวน์โหลดแล้วก็เป็นไฟล์ PDF ให้ทุกท่านดูนะคะเข้าไป เลือกทำในแต่ละวิธีที่เกี่ยวข้องของการจัดซื้อจัดจ้างในเรื่องนั้นๆนะคะเมนูถัดไปค่ะแหล่งเรียนรู้นะคะ เมนูย่อยแรกนะคะก็จะเป็นคู่มือการจัดซื้อจัดจ้างตามพรบนะคะคู่มือการจัดซื้อจัดจ้างตามข้อบังคับอสคนะคะคู่มือการจัดทำสัญญาและบริหารพัสดุนะคะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นคู่มือการใช้ระบบ EGP นะคะก็สามารถเข้าไปดูของแต่ละวิธีได้นะคะเมนูถัดไปก็จะเป็นการจัดอบรมออนไลน์ตัวนี้ถ้ามีการจัดอบรมออนไลน์เราก็จะเอา วิดีโอเกี่ยวกับการจัดอบรมเข้ามา อัปโหลดใส่เมนูนี้ให้นะคะ เมนูถัดไปก็คือคลิปวิดีโอนะคะ คลิปวิดีโอนะคะเป็นคลิปสั้นๆในการสอนของแต่ละขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้างนะคะ เช่นการแนะนำการจัดทำรายละเอียดขอบเขตงานหรือ TOR นะคะ การจัดทำรายงานขอซื้อขอจ้าง การจัดทำแผนการจัดซื้อจัดจ้างนะคะ การจัดทำรายงานผลการพิจารณาสั่งซื้อสั่งจ้าง หรือสรุปผลการจัดจ้างหรือทุกที่ทุกท่านรู้จักนะคะ การจัดทำสัญญานะคะยกตัวอย่างการเข้าไปดูคลิปแต่ละคลิปนะคะ ก็คลิกเข้ามาได้เลยนะคะพอคลิกเข้ามาแต่ละหัวข้อท่านก็จะเห็นคลิปนะคะ แล้วก็เข้ามาดูนะคะว่าในคลิปสอนการจัดทำสัญญาอะไรยังไงนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้แผนกจัดซื้อจัดจ้างจะมา
ก็คือเป็นการสอนของแต่ละคลิปนะคะว่า
ทั้ง มาให้ลงนามสัญญานะคะแล้วเราก็ลงรายละเอียดของงาน
เราจะต้องทำอะไรยังไงนะคะ ยกตัวอย่างคลิปให้ดูประมาณนี้นะคะค่ะเมนูย่อยถัดไปนะคะ เกี่ยวกับคำถามที่พบบ่อยนะคะคำถามที่พบบ่อยเราเอา สาระสำคัญของคำถามในแต่ละ เรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างทั้งที่เราพบในอสคและของกรมบัญชีกลาง มารวบรวมไว้ให้ทุกท่านนะคะ เกี่ยวกับตั้งแต่การกำหนดคุณลักษณะว่ามีคำถามอะไรบ้างการจัดทำแผนประจำปีนะคะ ทั้งคำถามเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของคณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้างนะคะ ก็เอามารวบรวมทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้นะคะ เมนูถัดไปค่ะกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็จะมีทั้งพรบหรือพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพ.ศ. 2560 นั่นนะคะระเบียบกระทรวงการคลังข้อบังคับอสคนะคะ เราเอารวมมาไว้ที่นี้ที่เดียวให้ท่านเลยนะคะ สามารถเข้ามาดูได้นะคะ ทุกท่านจะเห็นมุมขวานะคะ สังเกตมุมขวาตรงนี้นะคะ เราทำคู่ขนานทำเพจ Facebook นะคะ DPO Procurement ไป เป็นการแหล่งเรียนรู้ไปควบคู่กับตัวเว็บไซต์ DPO Procurement เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะเพจ Facebook นี้นะคะ เป็นการอัปเดตข้อมูลข่าวสาร นะคะ เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างนะคะ ถ้ากรมบัญชีกลางเขามีหนังสือเวียนหรือข้อมูลข่าวสารอะไรใหม่ๆ เราจะอัปเดตเข้าไปในเพจนี้นะคะ ทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้ในเพจนี้นะคะ ถัดลงมามุมขวาข้างล่างนี้นะคะ จะเป็นช่องทางการติดต่อเรานะคะ อันแรกก็คือสำหรับใครที่ใช้สมาร์ทโฟนหรือเข้าสมาร์ทโฟนในการเปิดนะคะ ท่านก็กดเบอร์นี้ก็จะติดต่อมาทางจัดซื้อจัดจ้างได้นะคะ แล้วก็เป็น ส่งข้อความสอบถามกรณีมีข้อสงสัยหรือข้อความสอบถาม ท่านสามารถส่งข้อความสอบถามมาที่เพจเราได้เลยนะคะ ถ้าท่านทักทายมาเราก็จะมีข้อมูลอัตโนมัติ ข้อความอัตโนมัตินะคะ ตอบรับท่านนะคะ และเราก็จะมีแอดมินหลายท่านที่คอยตอบคำถามท่านนะคะ ก็กรณีท่านที่ถามคำถามเข้ามานะคะ แล้ว เป็นคำถามที่บางทีเราต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติม เราก็จะหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วรีบมาตอบท่านนะคะขณะเดียวกันลงมาอีกหน่อยของหน้าเพจนะคะ หน้าเว็บไซต์นะคะ เราก็จะเชื่อมโยงระบบการจัดซื้อจัดจ้างหรือเว็บไซต์อสคนะคะ ในการประกาศการจัดซื้อจัดจ้างขององค์กรเรานะคะ ก็สามารถเชื่อมโยงเข้าไปดูได้นะคะ ในเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างเรื่องอะไรที่เราประกาศหรือประกาศสาระสำคัญของสัญญาเข้าไปในเว็บไซต์ ของอสคนะคะ ก็จะมีตรงนี้ด้วยนะคะค่ะท้ายสุดเราจะมี pop-up ในการส่งคำถามที่อำนวยความสะดวกให้ทุกท่านนะคะ โดยท่านพิมพ์ชื่อหรืออีเมลท่านนะคะ แล้วก็เรื่องที่ท่านจะสอบถามรายละเอียดของเรื่องนั้นๆ มาให้เราและส่งมาทางเรานะคะ เราก็จะรีบตอบท่านทุกช่องทางนะคะ ค่ะดิฉันก็ขอจบการแนะนำการใช้เว็บไซต์ DPO Procurement เพียงเท่านี้นะคะและทางคณะผู้จัดทำก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเว็บไซต์ที่เราทำขึ้นมาจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะฝากทุกท่าน เข้าไปเยี่ยมชมและเข้าไปใช้งานจะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ